สวัสดีครับพบกันที่ Speed motor bike ขอนแก่นเช่นเคยครับพี่วันนี้บอกได้เลยว่าขนมาเป็นกองทัพครับเอามาให้พี่ๆได้เลือกดูเลือกชมกันเลยบอกเลยขนมาเป็นกองทัพอยากได้ตัวไหนนะเล็งไว้ให้ดีพี่ก่อนที่จะเปิดราคานะครับบอกเลยว่ามีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นฟอร์ซ่านะฟอร์ซ่าปี สองพันสิบเก้า นะมีให้เลือกหล่อๆเลยมาทั้งสีดำครับพี่นะทั้งสีดำมาในสีเทาก็มาพี่หรือว่าหากันเข้ามามากมายนะครับถามเข้ามากันเยอะซะเหลือเกินพี่มีคาวาซากิ Z หรือเปล่าครับ แซด เก้าร้อย พี่ตัวนี้ของแต่งเต็มครับงานคาร์บอนหล่อๆแบบนี้นะครับรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเดี๋ยวมาเปิดราคาเล็งไว้ให้ดีนะครับอีกหนึ่งคันหล่อๆครับไม่ว่าจะเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ครับปี สองพันสิบเจ็ด หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ยางหน้าหลังเหลือๆพี่ดูสภาพรถเข้าแต่ละคันหล่อๆแบบนี้นะขณะนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะพี่รถแต่ละคันนี่หล่อๆมาสภาพแบบสดๆพร้อมจบกันเลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดหาสีน้ำเงินตัวนี้นะสีน้ำเงินหล่อๆนะครับกับปลายท่ออาคานะปลายท่ออาคาตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด มาในโทนสีน้ำสีน้ำเงินครับบอกด้วยว่ารถเนี่ยสภาพแต่ละคันคัดเกรดรถคัดเข้านะมาชมอีกปี สองพันสิบแปด นะครับนะหล่อๆแบบนี้สีแดงครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีโดยอ่าซื้อเข้าโดยมืออาชีพครับพี่เอกแต่ละคันเองคัดเข้าทั้งนั้น มาหากันเยอะอีกเหลือเกินครับกับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับในทรงสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ต ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด หล่อๆทั้งนั้นนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ มาในโทนสีเทาครับสีแดงหล่อๆจัดๆแบบนี้ก็มานะครับหรือว่าคาร์ดเล็กๆมาชมอีกหนึ่งคันครับเนี่ยนะครับมาชมอีกหนึ่งคันกับ หล่อๆครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อ่าไม่ใช่สิ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันสิบแปด อ่าปี สองพันยี่สิบ นะหรือไปปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันยี่สิบ มาในสไตล์สีแดงหล่อๆโหดๆแบบนี้ค่างวดเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับค่างวดเพียง สามพัน กว่าบาทบอกราคาคร่าวๆไปก่อนแล้วกันสำหรับราคาเปิดนะรออีกสักนิดหนึ่งพี่ชอบตัวไหนคันไหนเล็งไว้ให้ดีเดี๋ยวมาเปิดราคากันนะครับพี่พบกันที่ Speed motor bike ขอนแก่นครับผมทักเข้ามาในเพจกันได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Cause I'm a hustler, yeah, I'm a hustler. Cause I'm a hustler, yeah.